ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ ดูนอกบ้านสิคะดูนอกบ้านค่ะหิมะจะมาอีกแล้วของเก่าละลายหมด วันนี้มาทั้งลมเลยค่ะ พายุหิมะจะมาอีกแล้ว วันนี้ณลินใจดี ตื่นเช้ามา อยากทำ coffee ให้หมามีค่ะ ใจดีวันนี้ใจดีอารมณ์ดี นี่ค่ะ กาแฟของเรา ใจดี โอ้ยใจดี ใจดีดีลูกสาวล่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวล่ะอารมณ์ดี
You said you would take a picture. No, not her.
ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะ นี่ กาแฟดำนะคะ ข้าวโป่งข้าวโป่งค่ะสองแม่ลูกชวนกินข้าวโป่งนะคะแซ่บบ่ลูก อืม อืม นี่ค่ะน้องณลินกินข้าวโป่งข้าวโป่งคือข้าวเกรียบฝรั่งนั่นแหละค่ะว้าวราดช็อกโกแลตด้วยค่ะแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่คะโอ้ยแซ่บค่ะ ข้าวโป่งช็อกโกแลตนะคะ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วหิมะหิมะ น้องณลินออกไปโรงเรียนแต่เช้าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันของทางอเมริกาเนาะค่ะ หิมะก็ได้โปรยปลายลงมาอีกแล้ว จะได้พาน้องณลินเล่นสไลด์หิมะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ของเก่าก็ยังมีเหลือในพื้นดิน ตอนนี้มาตอนเที่ยงนะคะหิมะ ครั้งแล้วนะมาตอนกลางคืนค่ะเลยได้ เก็บภาพบรรยากาศตอนมืดๆให้ดู เนี่ยถ้ามาตอนกลางวันก็จะเห็นประมาณนี้เนาะแต่ว่ามาไม่เยอะค่ะ ลงมาแบบปุ๋ยนุ่นน้อยๆประมาณเนี้ยค่ะบ่ค่อยใหญ่เนาะถ้ามาแบบเป็น snowflake ใหญ่ๆเนี่ยจะดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่องโอ้ยสวย คนดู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 มาอีกแล้วค่ะ นี่เป็นรอบที่สองของหิมะปี 2024 เนาะค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่ฮักและเอ็นดู แม่ปางและน้องณลินเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหิมะเนาะค่ะจะพึ่งเบื่อหน่ายกันเด้อค่ะเด้อสวยไปจะพาออกไปเล่น กินหิมะกำลังโปรยลงมาจากท้องฟ้าประมาณนี้ดูสะอาดดีค่ะ ไปกันเลยค่ะ จะพาออกไปเล่นนอกบ้าน เล่นคนเดียวณลินไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวณลินเลิกเรียนมา เดี๋ยวจะพาเล่นต่อ ดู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 พอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะโอ้ยกำลังสวยงามเลย บรรยากาศหิมะตกตอนกลางวันนี่จะดูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวพาดูหน้าบ้านก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ Oh my god เน็ต ตะวันกำลังจะตกดินค่ะ นารินก็อยากเล่นสนุกสนานตามเคยค่ะ ก่อนหิมะจะละลายนะคะ วันอังคารนี่ฝนก็จะตก หิมะก็จะไปหมดค่ะ ต้องเก็บเกี่ยวความสุขความสนาน นี่ค่ะ ต้องเก็บเกี่ยวความสุข สนุกสนานกับหิมะแรกของปี 24เนาะค่ะ 2024จ้ะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆค่ะ นารินบ่ยอมแพ้ บ่ยอมถอยค่ะ ล้ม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 
Yeah. Uh-huh. Crash landing. Crash landing.
เข้าบ้านเข้าบ้านค่ะ ดูบรรยากาศ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนะ
Did you? I hope they wasn't yellow.